pattadakal หรือที่รู้จักกันในชื่อรัตปุระคือกลุ่มโบราณสถานที่ประกอบด้วยวัดฮินดูและวัดเชน จากศตวรรษที่ 7 และ 8 ตั้งอยู่ในรัฐกรณาฏกะตอนเหนือของอินเดียบนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำมาลาประภาในเขตบากันโกฏโบราณสถานแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกและอยู่ห่างจากเมืองบาดามีไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ ประมาณ 23 กิโลเมตร 14 ไมล์ และห่างจากเมืองไอโฮเลไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ประมาณ 9.7 กิโลเมตร 6 ไมล์ ทั้งสองเมืองนี้เป็นศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ของสถาปัตยกรรมแห่งราชวงศ์ชาลุกยะ pattadakal ยังเป็นโบราณสถานที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอินเดียและอยู่ภายใต้การดูแลของกรมสำรวจโบราณคดีอินเดีย ยูเนสโกได้อธิบาย pattadakal ว่าเป็นการผสมผสานอย่างกลมกลืนระหว่างรูปแบบสถาปัตยกรรม จากอินเดียเหนือและอินเดียใต้ และเป็นตัวอย่างของศิลปะหลากแนวทางที่อยู่ในช่วงรุ่งเรืองสูงสุดวัดฮินดูส่วนใหญ่ ในบริเวณนี้อุทิศแด่พระศิวะแต่ก็มีองค์ประกอบจากศาสนาพุทธนิกายไวษณพที่นับถือพระวิษณุและศักติที่นับถือพระแม่ ปรากฏอยู่ด้วยรูปสลักตามผนังวัดแสดงภาพแนวคิดต่างๆ จากพระเวทและปุราณะรวมถึงเรื่องราวจากรามายณมหาพันตภควตปุราณะและวรรณกรรมฮินดูเรื่องอื่นๆ เช่นปัญจตันตราและกีราตันทุนิยส่วนวัดเชนที่ มีอยู่เพียงแห่งเดียว ในบริเวณนี้อุทิศแด่องค์ชินะเพียงองค์เดียวเท่านั้นวัดที่มีรายละเอียดสลักซับซ้อนที่สุด และเป็นการผสมผสานศิลปะอินเดียเหนือและใต้ได้แก่วัดปาปนาถะและวัดวิรูปักษะวัดวิรูปักษะยังคงเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาฮินดูมาจนถึงปัจจุบัน แม่น้ำมาลาประภาซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของแม่น้ำกฤษณาไหลผ่านหุบเขาและที่ราบล้อมรอบภูเขา และมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของอินเดียใต้แม่น้ำนี้มีต้นกำเนิดจากหมู่บ้านคณะคุมบีในเขตเบลากาวี ซึ่งอยู่ในพื้นที่เทือกเขาตะวันตกและไหลไปทางทิศตะวันออกประมาณ 1 กิโลเมตร 0.62 ไมล์ ก่อนจะถึง pattadakal แม่น้ำเริ่มไหลจากทิศใต้ไปยังทิศเหนือตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดูแม่น้ำที่ไหลไปทางเหนือเรียกว่าอุตรวาหินีคา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ ที่ตั้ง pattadakal ตั้งอยู่ในรัฐการณากาห่างจากเมืองบลากาวีไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 165 กิโลเมตร 103 ไมล์ ห่างจากเมืองกัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ 265 กิโลเมตร 165 ไมล์ ห่างจากเมืองบาดามีประมาณ 23 กิโลเมตร และห่างจากเมืองไอโฮเลประมาณ 9.7 กิโลเมตร ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาหินทราย และหุบเขาแม่น้ำมาลาปรภามีโบราณสถานกว่า 100 50 แห่ง ทั้งฮินดูเชน และพุทธ ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 4 ถึง 10 อีก ทั้งยังพบโครงสร้างก่อนประวัติศาสตร์ เช่นโดเมน และภาพเขียนฝาผนังในถ้ำที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ในพื้นที่ pattadakal บาดามีไอโฮเล ชื่อ pattadakal มีความหมายว่า ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งการราชาภิเษกและถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นบริเวณที่แม่น้ำมลาประภาไหลกลับไปทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศมุ่งหน้าสู่เทือกเขาหิมาลัยและเขาไกรลาส ที่ประทับของพระศิวะ ชื่ออื่นของสถานที่นี้ได้แก่คิสโวลาน คิสโวเลหุบเขาดินแดง รัตปุระ ร็อกเทอร์ผู้เริกเมืองสีแดง และพัตดาคิสโวลาน หุบเขาดินแดงแห่งการราชาภิเษกกรมสำรวจโบราณคดีอินเดียระบุว่าสถานที่แห่งนี้ปรากฏอยู่ในเอกสารของศรีวิชัย และนักภูมิศาสตร์โบราณอย่างปโตเลมีเรียกว่า พิธีเกอร์ L ในช่วงศตวรรษที่ 5-6 ผู้ปกครองยุคแรกของราชวงศ์ชาลุกยะนับถือไวษณพ ผู้ศรัทธาในพระวิษณุ ต่อมาจึงหันมานับถือศิวะ ผู้ศรัทธาในพระศิวะ วัดส่วนใหญ่ในบริเวณนี้จึงอุทิศให้แก่พระศิวะ pattadakal พร้อมกับไอโฮเลและบาดามีกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และศาสนารวม ถึงเป็นพื้นที่สำหรับการทดลองแนวคิดทางสถาปัตยกรรมในช่วงศตวรรษที่ 5 ราชวงศ์กุปตนำความมั่นคงทางการเมืองมาสู่ภูมิภาคทำให้ไอโฮเลกลายเป็นศูนย์กลางแห่งวิชาการ การทดลองสถาปัตยกรรมแผ่ขยายสู่บาดามีในช่วง2 ศตวรรษต่อมาและในศตวรรษที่ 7 วัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ก็ขยายมาถึง pattadakal ที่ซึ่งแนวคิดจากอินเดียเหนือและใต้มาผสมผสานกันในช่วงเวลานี้เองที่วัดหลายแห่งในไอโฮเล บาดามี pattadakal ได้รับการสร้างขึ้นโดยจักรวรรดิชาลุกยะ หลังการล่มสลายของจักรวรรดิชาลุกยะดินแดนแห่งนี้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ราษฎรกูตะจนถึงศตวรรษที่ 10 และในศตวรรษที่ 1112 ก็อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ชาลุกยะสายหลัง จักรวรรดิชาลุกยะตะวันตกหรือชาลุกยะแห่งคาลยานี แม้ว่า pattadakal จะไม่ใช่เมืองหลวง หรืออยู่ใกล้เมืองหลวงแต่แหล่งข้อมูลต่างๆ เช่น ศิลาจารึกเอกสารร่วมสมัย และรูปแบบสถาปัตยกรรมชี้ให้เห็นว่าในช่วงศตวรรษที่ 9 12 มีการสร้างวัดฮินดูเชน และพุทธรวมถึงอารามต่างๆ ขึ้นในพื้นที่นี้นักประวัติศาสตร์จอร์จมิเชลให้เหตุผลว่าเป็นเพราะ ประชากรในพื้นที่มีจำนวนมากและความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น ในช่วงต้นศตวรรษที่ 14 pattadakal หุบเขามาลาประภาและดินแดนส่วนใหญ่ของที่ราบสูงเดคานถูกกองทัพสุลต่านแห่งเดลีเข้าและทำลายล้างความวุ่นวายนี้สิ้นสุดลงเมื่อจักรวรรดิวิชัยนคร วิจยนครเอ็มไพเออร์เข้ามามีอำนาจจักรวรรดิแห่งนี้ได้สร้างป้อมปราการขึ้นเพื่อปกป้องโบราณสถาน ดังที่พบศิลาจารึกในป้อมที่บาดามี pattadakal เป็นพื้นที่ชายแดนที่เกิดสงครามระหว่างวิชัยนครกับสุลต่านทางเหนือต่อมาเมื่อจักรวรรดิวิชัยนครล่มสลายในปี 1565 pattadakal ก็ถูกรวมเข้ากับสุลต่านแห่งบีจาปูซึ่งปกครองโดยราชวงศ์อาดินชาฮีเดดิชอฮีและในปลายศตวรรษที่ 17 จักรวรรดิโมกุลภายใต้การนำของออรังเซบได้ยึดครองพื้นที่จากสุลต่านบีจาปูหลังจากโมกุลล่มสลาย pattadakal ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิมราธะและต่อมาในปลายศตวรรษที่ 18 ไฮเดอร์อาลีและทิปรูสุลต่านเข้าครอบครองพื้นที่อีกครั้งแต่ต้องสูญเสีย นิยอให้แก่จักรวรรดิอังกฤษหลังจากทิปรูสุลต่านพ่ายแพ้ในการรบ ในช่วงต้นคริสตวรรษที่ 14 pattadakal หุบเขามลประภารวมถึงพื้นที่ส่วนใหญ่ของที่ราบสูงเดกคันตกเป็นเป้าหมายการรุกรานและการปล้นสะดมโดยกองทัพสุลต่านแห่งเดลีซึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อภูมิภาคในยุคแห่งความโกลาหลนี้สิ้นสุดลงด้วยการผงาดขึ้นของจักรวรรดิวิชัยนครซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกป้องและฟื้นฟูมรดกวัฒนธรรมของภูมิภาครวมถึงการสร้างป้อมปราการเพื่อป้องกันโบราณสถานต่างๆดังปรากฏในจารึกที่พบในป้อมแห่งเมืองบาดามิ pattadakal ตั้งอยู่ในเขตชายแดนที่มีการสู้รบระหว่างจักรวรรดิวิชัยนคร กับสุลต่านแห่งเดกคันทางตอนเหนืออยู่บ่อยครั้งหลังการล่มสลายของจักรวรรดิวิชัยนครในปีค.ศ. 1565 pattadakal ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสุลต่านแห่งบีจาปูซึ่งปกครองโดยราชวงศ์ อาดินชาฮี ในช่วงปลายคริสตวรรษที่ 17 จักรวรรดิโมกุลภายใต้การนำของจักรพรรดิเอารังกาเซบ ได้เข้ายึดครอง pattadakal จากสุลต่านแห่งบีจาปูและหลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโมกุลพื้นที่แห่งนี้ได้ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิมราถา ต่อมาในช่วงปลายคริสตวรรษที่ 18 pattadakal ตกอยู่ภายใต้การปกครองของไฮเดอร์อาลีและทิปูสุลต่านแต่ก็ต้องเสียให้กับจักรวรรดิอังกฤษหลังจากที่อังกฤษสามารถเอาชนะทิปูสุลต่านได้และเข้ายึดครองภูมิภาคนี้ ชื่อ pattadakal มีความหมายว่าศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งการราชาภิเษก และถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นบริเวณที่แม่น้ำมลาประภาไหลกลับไปทางทิศเหนือซึ่งเป็นทิศมุ่งหน้าสู่เทือกเขาหิมาลัยและเขาไกรลาสที่ประทับของพระศิวะชื่ออื่นของสถานที่นี้ได้แก่คิสโวลานคิสโวเลหุบเขาดินแดง รัตปุระร็อกเทอร์ผู้เริกเมืองสีแดงและพัตดาคิสโวลานหุบเขาดินแดงแห่งการราชาภิเษกกรมสำรวจโบราณคดีอินเดียระบุว่าสถานที่แห่งนี้ปรากฏอยู่ในเอกสารของศรีวิชัยและนักภูมิศาสตร์โบราณอย่างปโตเลมีเรียกว่าพิธีเกอร์ L ในช่วงศตวรรษที่ 5-6 ผู้ปกครองยุคแรกของราชวงศ์ชาลุกยะนับถือไวษณพ ผู้ศรัทธาในพระวิษณุ ต่อมาจึงหันมานับถือศิวะ ผู้ศรัทธาในพระศิวะ วัดส่วนใหญ่ในบริเวณนี้จึงอุทิศ ให้แก่พระศิวะ pattadakal พร้อมกับไอโฮเลและบาดามีกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และศาสนารวมถึงเป็นพื้นที่สำหรับการทดลองแนวคิดทางสถาปัตยกรรมในช่วงศตวรรษที่ 5 ราชวงศ์กุปตนำความมั่นคงทางการเมืองมาสู่ภูมิภาคทำให้ไอโฮเลกลายเป็นศูนย์กลางแห่งวิชาการ การทดลองสถาปัตยกรรมแผ่ขยายสู่บาดามีในช่วง2 ศตวรรษต่อมาและในศตวรรษที่ 7 วัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ก็ขยายมาถึงpattadakalที่ซึ่งแนวคิดจากอินเดียเหนือและใต้มาผสมผสานกันในช่วงเวลานี้เองที่วัดหลายแห่งในไอโฮเล บาดามี pattadakal ได้รับการสร้างขึ้นโดยจักรวรรดิชาลุกยะ หลังการล่มสลายของจักรวรรดิชาลุกยะดินแดนแห่งนี้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ราชดรกูตะจนถึงศตวรรษที่ 10 และในศตวรรษที่ 1112 ก็อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ชาลุกยะสายหลัง จักรวรรดิชาลุกยะตะวันตกหรือชาลุกยะแห่งคาลยานีแม้ว่าpattadakalจะไม่ใช่เมืองหลวงหรืออยู่ใกล้เมืองหลวงแต่แหล่งข้อมูลต่างๆเช่นศิลาจารึกเอกสารร่วมสมัย และรูปแบบสถาปัตยกรรมชี้ให้เห็นว่าในช่วงศตวรรษที่ 9 12 มีการสร้างวัดฮินดูเชนและพุทธรวมถึงอารามต่างๆขึ้นในพื้นที่นี้นักประวัติศาสตร์จอร์จมิเชลให้เหตุผลว่าเป็นเพราะ ประชากรในพื้นที่มีจำนวนมากและความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น ในช่วงต้นศตวรรษที่ 14 pattadakal หุบเขามาลาประภาและดินแดนส่วนใหญ่ของที่ราบสูงเดคานถูกกองทัพสุลต่านแห่งเดลีเข้าและทำลายล้างความวุ่นวายนี้สิ้นสุดลงเมื่อจักรวรรดิวิชัยนคร วิจยนครเอ็มไพเออร์เข้ามามีอำนาจจักรวรรดิแห่งนี้ได้สร้างป้อมปราการขึ้นเพื่อปกป้องโบราณสถาน ดังที่พบศิลาจารึกในป้อมที่บาดามีpattadakal เป็นพื้นที่ชายแดนที่เกิดสงครามระหว่างวิชัยนครกับสุลต่านทางเหนือต่อมาเมื่อจักรวรรดิวิชัยนครล่มสลายในปี 1565 pattadakal ก็ถูกรวมเข้ากับสุลต่านแห่งบีจาปูซึ่งปกครองโดยราชวงศ์อาดินชาฮีเตดิชอฮีและในปลายศตวรรษที่ 17 จักรวรรดิโมกุลภายใต้การนำของออรังเซบได้ยึดครองพื้นที่จากสุลต่านบีจาปูหลังจากโมกุลล่มสลายpattadakal ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิมราธะและต่อมาในปลายศตวรรษที่ 18 ไฮเดอร์อาลีและทิปรูสุลต่านเข้าครอบครองพื้นที่อีกครั้งแต่ต้องสูญเสีย นิยอให้แก่จักรวรรดิอังกฤษหลังจากที่ผู้สุลต่านพ่ายแพ้ในการรบ ในช่วงต้นคริสตวรรษที่ 14 pattadakal หุบเขามลประภารวมถึงพื้นที่ส่วนใหญ่ของที่ราบสูงเดกคันตกเป็นเป้าหมายการรุกรานและการปล้นสะดมโดยกองทัพสุลต่านแห่งเดลี ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อภูมิภาคนี้ยุคแห่งความโกลาหลนี้สิ้นสุดลงด้วยการผงาดขึ้นของจักรวรรดิวิชัยนคร ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกป้องและฟื้นฟูมรดก วัฒนธรรมของภูมิภาครวมถึงการสร้างป้อมปราการเพื่อป้องกันโบราณสถานต่างๆ ดังปรากฏในจารึกที่พบในป้อมแห่งเมืองบาดามิ pattadakal ตั้งอยู่ในเขตชายแดนที่มีการสู้รบระหว่างจักรวรรดิวิชัยนคร กับสุลต่านแห่งเดกคันทางตอนเหนืออยู่บ่อยครั้งหลังการล่มสลายของจักรวรรดิวิชัยนครในปีค.ศ. 1565 pattadakal ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสุลต่านแห่งบีจาปูซึ่งปกครองโดยราชวงศ์ อาดินชาฮี ในช่วงปลายคริสตวรรษที่ 17 จักรวรรดิโมกุล ภายใต้การนำของจักรพรรดิเอารังกาเซฟ ได้เข้ายึดครอง pattadakal จากสุลต่านแห่งบีจาปูและหลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโมกุล พื้นที่แห่งนี้ได้ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิมราถา ต่อมาในช่วงปลายคริสตวรรษที่ 18 pattadakal ตกอยู่ภายใต้การปกครองของไฮเดอร์อาลี และทีปูสุลต่านแต่ก็ต้องเสียให้กับจักรวรรดิอังกฤษ หลังจากที่อังกฤษสามารถเอาชนะทีปูสุลต่านได้และเข้ายึดครองภูมิภาคนี้